สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะ เราก็จะได้ออกไปเที่ยวต่างจังหวัดกันแล้วค่ะเย้ <laughs> คือเดียจะบอกว่าเดียนะคะ ไม่ได้ออกไปเที่ยวต่างจังหวัดมานานมากเลยค่ะเพื่อนๆซึ่งจริงๆอ่ะทริปเนี้ยตอนแรกเดียตั้งใจจะไปเขาค้อกับเพื่อนนะ แต่ด้วยอะไรหลายๆอย่างนะคะ ก็เลยต้อง cancel กันไปก่อน แล้วคือเดียก็ยังอยากจะไปเที่ยวอยู่นะคะ ก็เลยชวนมุมไปเที่ยวแบบสองวันหนึ่งคืนแทนละกัน แต่ถ้าไปภูเขาอ่ะไป khaoyai อีกแล้วหรอ คือเดียไป khaoyai บ่อยมากไงเดียก็แบบเออแต่เดียก็รู้สึกว่าจะต่อให้เป็นเขาค้อหรือ khaoyai อ่ะก็ไม่สำคัญเท่าเขาไม่รัก อ่ะ เข้าเรื่องกันเลยดีกว่า ก็เลยมาจบที่สวนผึ้งแทนนะคะ เพราะว่าสวนผึ้งก็เป็น feel ที่คล้ายๆ khaoyai นะ แล้วก็เดินทางไม่ไกลจากกรุงเทพด้วยนะคะ แต่ก่อนที่เราจะออกเดินทางไปสวนผึ้งกันนะคะ และระหว่างที่รอมุมมารับนะคะ เดียก็อยากจะมาแนะนำของร่วมทริปทุกการเดินทางของเดียค่ะ นั่นก็คือ สินค้า Nano Pocket จากแบรนด์ Nano Electric Product ค่ะ ปลั๊กพ่วงก็มาแล้วนะอ่ะ <laughs> ก็อันนี้นะคะจะเป็นอะแดปเตอร์และรางปลั๊กพ่วงที่มีขนาดเล็กกระทัดรัดพกพาไปไหนมาไหนสะดวกมากๆเลยค่ะ คือเดียจะบอกว่าปลั๊กพ่วงอ่ะเป็นอะไรที่สำคัญมากๆนะคะเพื่อนๆ บางทีอ่ะเราเจอสถานการณ์ที่ปลั๊กน้อยมากค่ะเพื่อนๆ แล้วเรากำลังจะชาร์จแบตอยู่แบบเนี้ยแล้วคือเพื่อนก็วิ่งมาแบบเนี้ยแล้วเพื่อนก็บอกว่ามึงกูชาร์จก่อนแบตกูจะหมดแล้วแบบเนี้ยคือเพื่อนก็โชว์ไพ่ไม้ตายว่าแบตจะหมดเราก็ต้องให้เพื่อนถูกไหมอ่ะดังนั้นนะคะ การที่เราพกปลั๊กพ่วงหรืออะแดปเตอร์ไปเองเนี่ยเราก็ไม่ต้องแย่งกับใครนะคะ แต่ว่าเพื่อนอ่ะจะมาแย่งเราแทนนะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูปลั๊กจากแบรนด์ Nano Electric Product ที่เดียอยากจะมาแนะนำทุกทริปการเดินทางเลยดีกว่า อันแรกนะคะก็จะเป็นอะแดปเตอร์นะคะที่มีเต้ารับ สอง ช่องนะคะ แล้วก็ยังมีช่องสำหรับชาร์จ ยู เอส บี Type A และ Type C อย่างละพอร์ตด้วยนะ ซึ่งเดียบอกเลยว่าอันเนี้ยสะดวกสุดๆเลยค่ะ เพราะว่าอย่างปกติเวลาที่เราออกไปนอกสถานที่หรืออะไรต่างๆ นานาเนี่ยบางทีเราก็ต้องพกกล้อง พก power bank พกโทรศัพท์ใช่ไหม ซึ่งอันเนี้ยเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องพกหัวชาร์จเลยนะคะ เพราะเราอะสามารถเอาสายมาเสียบที่ช่อง ยู เอส บี Type A หรือ Type C ได้เลยนะ และนอกจากนี้นะคะ ระบบชาร์จของเขายังเป็นระบบชาร์จแบบ Quick Charge ถึง สิบแปด วัตต์นะ ที่จะมีความเร็วในการชาร์จกว่า ยู เอส บี ปกติถึง สอง เท่านะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆทำการชาร์จพร้อมกันทั้ง Type A และ Type C นะคะ กระแสไฟฟ้ามันจะทำการหารครึ่งนะ แล้วก็จะได้เป็นความเร็วในระดับ ยู เอส บี ปกติค่ะ อย่างอะแดปเตอร์อันนี้ของเดียนะคะ ด้านหลังอ่ะเขาจะเป็นเต้าเสียบที่เราต้องไปทำการเสียบกับปลั๊กที่ติดกับผนังเนาะ หรือทำการเสียบกับปลั๊กพ่วงก็ได้นะคะ แต่ว่าอย่างถ้าใครไม่สะดวกที่จะใช้งานแบบนี้นะคะ ตัวนี้เขายังมีในลักษณะที่เป็นสายไฟด้วยนะ ที่มีความยาวตั้งแต่ หนึ่ง เมตร สาม เมตร แล้วก็ ห้า เมตรเลยค่ะ ส่วนอีกแบบหนึ่งของเดียนะคะ เขาก็จะเป็นรางปลั๊กพ่วงนะคะ ที่เขามีเต้ารับถึง สาม ช่องนะ แล้วก็จะมีช่อง ยู เอส บี Type A กับ Type C เหมือนเดิมค่ะ และระบบการชาร์จนะคะ ก็จะเป็นแบบ Quick Charge เหมือนเดิม มีการทำงานเหมือนเดิมเลยค่ะเพื่อนๆ ซึ่งเพื่อนๆนะคะ สามารถทำการเลือกซื้อได้ตามการใช้งานของเพื่อนๆเลยนะ นอกจากปลั๊กพ่วงหรืออะแดปเตอร์นะคะ ที่เขามีขนาดเล็กพกพาไปไหนมาไหนสะดวกแล้วก็น้ำหนักเบาแล้วเนี่ย เดียวว่าในเรื่องของความปลอดภัยอ่ะเป็นอะไรที่สำคัญมากเลยนะคะเพื่อนๆ คือเพื่อนๆเคยเห็นข่าวในทีวีป่ะที่แบบว่าใช้ปลั๊กพ่วงแล้วปลั๊กพ่วงระเบิดอ่ะ เฮ้ยซึ่งเดียวว่ามันเป็นอะไรที่อันตรายมากนะ เพราะมันเป็นภัยที่เราไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นกับเราเมื่อไหร่เนาะ ดังนั้นการที่เราเลือกของที่มันมีมาตรฐานมีคุณภาพเนี่ยมันก็จะเป็นตัวการันตีในเรื่องของความปลอดภัยเราได้นะคะ โดยปลั๊กพ่วงและอะแดปเตอร์ของแบรนด์นี้นะคะเขามีระบบการป้องกันไฟฟ้าลัดวงจรฟ้าผ่าแล้วก็ไฟกระชากด้วยนะ แถมยังมีมาตรฐานมอกแล้วก็ ไอ อี ซี นะคะรองรับความปลอดภัยให้เราด้วยค่ะ และที่สำคัญเลยนะคะ ยังมีประกันถึง ห้า ปีนะ แล้วก็มีระบบ แอล อี ดี นะคะ เป็นไฟสีแดงนะคะ บอกสถานะในการใช้งานให้เราด้วยนะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆสนใจปลั๊กหรืออะแดปเตอร์จากแบรนด์นี้นะคะ ก็สามารถไปคลิกลิงก์ที่ใต้ description เดียได้เลยนะคะ หรือถ้ามีข้อสงสัยเนี่ยก็สอบถามเพิ่มเติมเขาได้นะคะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเดียขอเก็บอะแดปเตอร์แล้วก็ปลั๊กพ่วงเนี่ยใส่กระเป๋าเดียก่อนนะ อ่ะโอเคพร้อมแล้วนะคะ งั้นเดี๋ยวเราออกเดินทางไปสวนผึ้งกันดีกว่าจ้า นี่เราเดินทางใกล้ถึงราชบุรีแล้วนะคะเพื่อนๆ จะบอกว่าสวนผึ้งหรือราชบุรีอ่ะเป็นสถานที่อีกหนึ่งที่ที่เดียก็คือไปบ่อยมากแล้วเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวเดียลองให้มุมหาเว็บไซต์ที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของราชบุรีหรือสวนผึ้งละกันว่าแบบแต่ละที่อ่ะมีที่ไหนที่เดียยังไม่เคยไปบ้างนะอ่ะเดี๋ยวมุมลองหาดิอ่ะเริ่ม
โรงงานเซรามิกเถ้าฮงไถ่
ไปแล้ว
อุทยานหินเขางู
ไปแล้วค่ะ
บ้านหอมเทียน
ไปแล้ว
เดอะซีเนอรี่วินเทจฟาร์ม
ที่เป็นแกะเนาะไปแล้ว
ใช่ใช่ คลอโรฟิล
ไปแล้ว อันนี้คือคลอโรฟิลนี่คือถ้าไม่ไปไม่ได้ ถ้ามาราชบุรีทุกคนก็คือต้องไป
เวเนโตสวนผึ้ง
เวเนโตที่เป็นเหมือนแบบที่ถ่ายรูปสีฟ้าใช่ปะไปมาแล้วเหมือนกัน
น่าน่าจะพอแล้วแหละน่าจะ ทั้งสวนผึ้งแล้วมั้งเนี่ย
คือไป เออคือไปสวนผึ้งมาบ่อยมากค่ะเพื่อนๆแล้วก็แบบอ่ะสุดท้ายก็เลยแบบอ่ะงั้นเดี๋ยวทริปนี้เราจะไปไหนดีก็เลยกะว่าเป็นทริปชิลๆแล้วกันเนาะวันนี้ก็เลยกะว่าจะแวะคาเฟ่ที่หนึ่งนะคะแล้วก็ไปหาอะไรกินแล้วก็ค่อยเข้าที่พักแล้วส่วนพรุ่งนี้ก็คือจะไปแลนด์มาร์คที่หนึ่งซึ่งตอนนี้กำลังฮอตฮิตมากก็คือ Grand Canyon เนาะงั้นเดี๋ยวคาเฟ่แรกที่เรากำลังจะไปนะคะชื่อว่า The White Space นะก็เป็นคาเฟ่สีขาวๆสายมินิมอลเนี่ยก็ต้องไม่พลาดแน่นอนเลยงั้นก็เดี๋ยวเราเดินทางไปคาเฟ่กันเนาะ
เราเดินทางมาถึงคาเฟ่ The White Space เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็เป็นคาเฟ่สีขาวสายมินิมอลที่รายล้อมไปด้วยทุ่งนาสีเขียวขจี บรรยากาศโดยรอบของคาเฟ่นะคะ บอกเลยว่ามีมุมถ่ายรูปเยอะมากๆค่ะ เดียเชื่อว่าถ้าเพื่อนๆมานะ ได้รูปกลับไปเยอะแน่นอนเลย และบริเวณด้านหน้าของร้านนะคะ ยังมีริมน้ำเล็กๆนะคะ ที่ถ่ายรูปออกมาก็คือดีงามสุดๆ งั้นเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างภาพเผื่อเป็นไอเดียให้กับเพื่อนๆด้วยนะ
눈빛 속에 숨이 막혀 이유 모를 이런
ส่วนถ้าอากาศร้อนๆนะคะ บรรยากาศในร้านก็น่ารักไม่แพ้กัน ทางร้านนะคะ มีการจัดมุมน่ารักๆตามจุดต่างๆ แถมใครชอบกินกาแฟนะคะ เดียแนะนำเมนูอเมริกาโน่ส้มเลยค่ะ รสชาติดีแถมได้เนื้อสัมผัสของเนื้อส้มด้วยนะ มาดูมุมถ่ายรูปอีกหนึ่งมุมที่เดียชอบมากๆเลยค่ะ มันจะเป็นเหมือนฉากสีขาวที่ด้านหลังเป็นวิวกลางทุ่งนา พร้อมมีโต๊ะและเก้าอี้เป็น prop ด้วยนะ feel เหมือนอยู่เกาหลีเลยค่ะ แล้ววันที่เดียมานะคะ เดียมาเวลาประมาณเที่ยงเที่ยงโชคดีที่ท้องฟ้าแจ่มใสมาก แต่ก็อากาศร้อนมากเช่นกันค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปเล่นกันต่อเนาะ
귀 까지 울리는 심장 소리 어디 아픈 건 아닐까 걱정마저 되는 건 너.
กินข้าวเสร็จแล้วเราก็เดินทางเข้าที่พักของเรากันค่ะ วันนี้นะคะเดียมาพักที่ไบบูรี่รีสอร์ทค่ะ เป็นรีสอร์ทที่มีการตกแต่งสไตล์ชนบทในเมืองเล็กๆของประเทศอังกฤษ ที่มีจำนวนห้องพักเพียงแค่ แปด ห้องเท่านั้นนะ ทำให้บรรยากาศของที่พักเงียบสงบและเป็นกันเองสุดๆ งั้นเดียขอไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปเล่นกันเนาะ
อ่า ฮัลโหลเปลี่ยนชุดแล้ว นี่คืองงเหมือนกันว่าตัวเองอะอยู่ราชบุรีหรืออยู่โซล อ่ะหนาวมากคือพูดเลยว่าตอนนี้อุณหภูมิข้างนอกอะน่าจะประมาณสามสิบเจ็ดแต่เดียใส่เสื้อผ้าเหมือนน่าจะประมาณสิบห้าอยู่ หนาวไหมอ่ะคืออุ้ยห่าน ตกใจ อุ๊ยแมลง เดี๋ยวเดียจะพาไปเดินรอบๆนะคะเพื่อนๆ อุ้ย น่ากลัว ก็วันนี้นะคะเดียมาพักที่ไบบูรี่รีสอร์ทนะซึ่งที่พักที่เนี่ยรู้สึกว่าใบจะนิสัยไม่ดีเพราะว่าไบบูรี่รีสอร์ท โอเค เงียบกริบ เดี๋ยวจะพาไปดูกันนะคะ นี่เป็นแบบนี้ โอ้ นี่ นี่ มีที่ผิงไฟตรงนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปเดินดูข้างๆที่พักนะคะ เขาจะเป็นเหมือนมีลำธารหรือแม่น้ำหรือบึงหรืออะไรสักอย่าง
มันก็ดูจะเป็นมิตรกันนะ ทำไมเป็ดตัวนี้ตัวสีน้ำตาลล่ะเนี่ย สงสัยไม่อาบน้ำใช่ไหมฮะ ทำความสะอาดขนหน่อยสิ
แล้วคือวันที่เดียมาตอนเนี้ยคือมันเป็นช่วงฝนเพิ่งหยุดตกพอดีค่ะ เออมันก็เลยมีความครึ้มๆแต่มันไม่มีแดด แล้วตอนเนี้ยประมาณสี่โมงเย็นนะ ดีมากอ่ะ ดูดิ อันนี้เป็นห้องริมสุดนะคะ ที่เดียพักก็คือเบอร์แปดนะ จะอยู่ริมสุดตรงนี้เลย แล้วเขาก็จะมีเหมือนที่นั่งมาให้เรา มีพร้อมน้องเป็ดเยอะๆ เออ แล้วก็มีตรงเนี้ยเป็นที่นั่งสำหรับพวกปิ้งย่างต่างๆ นี่ดูดิ ดูบรรยากาศดิ หนุ่มผู้มากับมาเป็ด หนุ่มผู้มากับพ็อปนะ อ่ะ ดูเหมือนเดียเป็นคนพร้อมไหม ไม่นะจ๊ะ อันนี้คือที่พักเขามีให้เรายืมนะสำหรับการถ่ายรูปด้วยนะคะเนี่ย อ่า หนุ่มผู้มากับพ็อป
รับครัวซองสักหน่อยไหมครับมาดาม
ว้าว เฮ้ยมีเป็นอย่างนี้เลยเหรอ
เออมีอย่างนี้เลย
โอ้เจ๋งเหมือนกันเนาะ คือเดี๋ยวนี้เราไม่ต้องเอาเองมา เราไม่ต้องเอามาเองอะเนาะ มุมเหมาะกับมุมอยู่นะ
ทำไมอ่ะทำไมไม่ดูเหมือน
หนุ่มขายขนมปัง
อ๋อเหรอ
อ่ะไปค่ะ
ตั้งไหน ตรงนี้ไหม
ตั้งตั้งตรงวิวสวยๆ
แต่ของเป็น prop นะมีไวน์ให้
อเล็กตัวสั่นอย่างนี้เลย โอเคค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณหกโมงครึ่งเกือบหนึ่งทุ่มแล้วนะคะเพื่อนๆ คือพอดีว่าเดียยังไม่ได้พูดถึงรายละเอียดของที่พักเนอะวันนี้ก็เลยมาบอกรายละเอียดที่พักที่เดียจองละกันนะคะ เผื่อที่เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยสนใจอยากจะมาพักเนอะตอนที่เดียถามที่พักของเขาอ่ะเขาจะมีที่พักอยู่สองแบบเนอะก็คือเป็นแบบ superior กับแบบ deluxe นะคะ แต่ว่าห้องที่เดียจองจะเป็นแบบ superior นะคะ ราคาตอนที่เดียจองอ่ะเป็นโปรโมชั่นอยู่ที่ สองพันแปดร้อย บาทนะสำหรับสองห้องเนี้ยมันจะมีความต่างกันเรื่องของแบบอ่างอาบน้ำขนาดของห้องแล้วก็วิวของห้องนะคะ ของเดียจะได้ห้องหมายเลขแปดเป็นห้องริมสุดเลย ซึ่งเดียว่าโอเคนะ มันเป็นแบบ private ดีแล้วก็เป็นส่วนตัวดีนะคะ ก็คือจะอยู่ลึกสุดเลยนะ ของเดียจองเป็นแบบเหมือนเป็นโปรโมชั่นหน้าหนาวอะค่ะเพื่อนๆ ก็คือเวลาตอนประมาณหกโมงเย็นจนถึงสองทุ่มอะเขาก็จะมีปิ้งย่างมาร์ชเมลโล่กันด้วยนะ ถ้าเพื่อนๆมาในช่วงที่แบบฝนตกเขาก็จะยกเลิกการปิ้งมาร์ชเมลโล่ไปนะคะ แต่ว่าจริงๆเดียมาช่วงเนี้ยก็คือค่อนข้างมีพายุเข้าบ่อยมากเลยนะคะ มีมาเกือบทุกวันเลยตอนเนี้ยก็เรารอลุ้นๆอยู่นะคะ ว่าฝนจะตกหรือเปล่า แต่ตอนนี้ประมาณหกโมงครึ่งแล้วยังไม่ตก ก็คือเดี๋ยวจะเรียกพี่เขามาเผาเขาเรียกว่าอะไรอะมาจุดไฟให้เนอะเพื่อเราจะไปปิ้งมาร์ชเมลโล่กัน แล้วก็แล้วก็คือมื้อเย็นอะที่เนี่ยเขามีหมูกระทะด้วย แต่ว่าไม่ใช่หมูกระทะของที่พักนะคะ ลองติดต่อกับเจ้าหน้าที่ของที่รีสอร์ทได้นะคะ เขาก็จะมีเบอร์โทรศัพท์ให้เผื่อใครแบบสนใจอยากจะไปปิ้งย่างกินหมูกระทะกันที่พักแบบนี้เนาะก็ได้เหมือนกัน งั้นก็เดี๋ยวเราไปปิ้งหมูกระทะแล้วก็ปิ้งมาร์ชเมลโล่กินกันนะคะเพื่อนๆ ดีอะ อย่าลืมหยิบหัวชาร์จ iPhone ไว้บนรถนะคะ แต่ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าเรามีนี่ค่ะ สินค้า Nano Electric นะคะ เป็นตัวอะแดปเตอร์นี่เองนะคะ เราก็สามารถใช้แทนหัวชาร์จ iPhone ได้เลยนะคะ เพราะเขามีรู Type C ให้เราด้วยนะ อ่า
เป็นไปได้นะ
ถึง Grand Canyon แล้วนะคะ โอ้ ดีมากเลยอ่ะ
Won't you call me when you get this? Yeah. 도도한 두 눈에 매력적인
เราถึง Grand Canyon แล้วนะคะ ตอนนี้เดียมาถ่ายตอนเวลาประมาณห้าโมงนะคะ แดดก็คือยังเยอะอยู่นะ สวยมากอ่ะ เฮ้ยดูดิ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  จริงๆอ่ะมันมีหลายมุมมากเลยนะ เดียก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาถ่ายมุมไหนกัน แต่ก็รู้สึกว่าอาจจะจอดไปนะคะ ถ่ายถ่ายไปเถอะ สวยทุกมุมจริงๆอ่ะ แล้วเหมือนเขามีกองถ่ายถ่ายงานตรงนู้นกันด้วย เราไปถ่ายรูปกันดีกว่าค่ะเพื่อนๆ
Won't you call me when you get this? Yeah. 못 나도 내겐 이뻐. Yeah. 뭘 해도 내겐 이뻐. Yeah.
เราจบทริปด้วยการโดนต่อต่อยนะคะ น่าจะเป็นต่อนะ มันเป็นอะไรไหมอะ ปกติต่อต่อยเขาเป็นอะไรกันปะ
อืม
ตอนนี้รู้สึกเจ็บปวด
ไม่ชัวร์
เพื่อนๆคะ ถ้าสมมติว่ามา Grand Canyon นะ ก็ระวังแมลงดีๆนะ คือเมื่อกี้เดียไปถ่ายจุดนึง แล้วคือเดียมองไม่เห็นว่ามันเหมือนมันมีรังอยู่อะรังตัวต่ออะโดนกัดเลยค่ะเพื่อนๆเนี่ย เห็นหรือเปล่า ประเด็นคือแมลงก็เข้าใจต่อยนะ คือต่อยแบบต่อยทะลุถุงเท้า คือเดียใส่ถุงเท้าอยู่นะตอนแรกอะแล้วก็ต่อยทะลุถุงเท้าไปเลยอะ อ๋อ
ว่าเมื่อกี้มุม search ดูถ้าโดนต่อต่อยนะคะ ให้เราล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็เอาสบู่มาทำความสะอาดบริเวณต่อต่อยนะ นี่คือเราเป็นทริป vlog แล้วเราก็สอนการปฐมพยาบาลร่วมด้วยเลยนะเนี่ย เพิ่งเคยโดนแมลงต่อยครั้งแรกเลยค่ะ เอาเป็นว่านะคะ เดี๋ยวเราปิดจบทริปนี้เลยดีกว่านะ งั้นก็เดี๋ยววันนี้เดียไปก่อนนะคะ เพื่อนๆ บ๊ายบายนะ
Won't you call me when you get this? Yeah. 못 나도 내겐 이뻐. Yeah. 뭘 해도 내겐.